ครับสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ในส่วนของการจัดการศึกษาโรงเรียนปากคาดพิทยาคม เรามีเป้าหมายว่า นักเรียนจะต้องเป็นคนดีคนเก่งและ มีจิตสาธารณะ นอกจากนั้นก็คือนักเรียน สามารถสร้างโอกาสในการมีงานทำหรือเข้าศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไป สิ่งที่จะเรียนคณะกรรมการ ในเบื้องต้น ในส่วนของโรงเรียนปากคาดในปีการศึกษานี้ที่มีการเปลี่ยนแปลง ด้านที่หนึ่งก็คือด้านวิชาการนะครับคือโรงเรียนได้ เปิดแผนการเรียน เพื่อตอบสนองนักเรียนในสองเรื่องนะครับคือเรื่องที่หนึ่งก็คือเพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะทางด้านอาชีพ อันนี้เราจะเปิดในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ แล้วก็ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เราจะเปิด แผนการเรียนเพื่อ แก้ปัญหากรณีนักเรียนที่เรียนไม่เก่งและ ต้องการไปศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาตลอดจนนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ คือโรงเรียนได้ร่วมมือกับ สถาบันปัญญาภิวัฒน์ ในการที่จะเปิดแผนการเรียนซึ่งเรียกว่าแผนการเรียนศิลป์การค้าสมัยใหม่ซึ่งปีนี้โรงเรียนเปิดเป็นปีแรก ในระดับชั้นม สี่ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคนนะครับคือนักเรียนกลุ่มนี้จะเรียน เหมือนเรียนปกตินี่แหละเพียงแต่ว่า จะเพิ่มเติมในรายวิชาเพิ่มเติมที่เรียนเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับ นักเรียนกลุ่มนี้เมื่อเรียนจบชั้นม หก จะ มีสิทธิ์ในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาของสถาบันปัญญาภิวัฒน์โดยจะให้ทุนเรียนฟรีจนกระทั่งจบปริญญาตรีและก็ประกันการมีงานทำในเครือของปัญญาภิวัฒน์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกในส่วนที่ โรงเรียนได้จัดการตรงนี้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาด้านวิชาการในส่วนของนักเรียนที่เรียนไม่จบไม่พร้อมรุ่น หรือปิดศูนย์รมส ซึ่งปีนี้ ในโรงเรียนก็เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของปีที่แล้วนะครับคือปีที่แล้วเรามีเป้าหมาย ในเรื่องของอาการเรียนก็คือ เรากำหนดว่า ในแต่ละวิชานี้จะให้นักเรียนมีศูนย์รมสได้ไม่เกินร้อยละห้า แล้วก็ทุกรายวิชาจะต้องมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น อย่างน้อยร้อยละห้าเหมือนกันนะครับซึ่งปีที่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีลดปัญหาตรงนี้ไปได้เยอะนะครับแล้วก็ปีนี้โรงเรียนก็ ต่อยอดก็คือ ใช้ระบบที่เรียกที่เราเรียกว่าระบบประกันเกรดนะครับก็หมายถึงว่า นักเรียน ทุกคน ก่อนจะสอบปลายภาคนี้ อย่างน้อย จะได้เกรดหนึ่งเป็นสำคัญ อย่างมากไม่กำหนดนะครับอาจจะได้เป็นเกรดสามเกรดสี่ตรงนี้โรงเรียนทำยังไงก็คือโรงเรียนจะกำหนดให้ผู้เรียนได้สามารถ สอบเก็บคะแนนได้ อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบจนกว่านักเรียนจะพอใจนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้นักเรียนมีคะแนนเก็บเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ป้องกัน นักเรียนที่จะติดศูนย์รอหรือมศตรงนี้โรงเรียนใช้เป็นปีแรกนะครับซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ ในส่วนที่จะเรียน เรื่องเรื่องต่อไปก็คือในส่วนของ การขับเคลื่อนโรงเรียน คุณธรรมนะครับในด้านความดีของนักเรียน ซึ่งตรงนี้ โรงเรียนได้ ดำเนินการอย่างจริงจังก็คือ เรามีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอยู่ทั้งหมดสามด้านนะครับก็คือ ด้านความมีวินัย ความรับผิดชอบและก็ ความซื่อสัตย์ คือตรงนี้ เราขับเคลื่อนโดยระบบสายชั้นนะครับก็คือ ครูแต่ละระดับสายชั้นนี้ ได้ไปพูดคุยแนวทางในการที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อที่จะให้ออกมาเป็นอัตลักษณ์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ตรงนี้เราไม่กำหนดรูปแบบและวิธีการนะครับให้ไป เวิร์กช็อปและก็ พี แอล ซี กันซึ่ง ผลปรากฏออกมาที่เราประเมินในเบื้องต้น ในส่วนของคุณภาพของผู้เรียนด้านนี้ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ เช่นด้านด้านวินัยเรากำหนดว่านักเรียนต้องแต่งกายถูกต้องแล้วก็มี พูดจาไพเราะนอบน้อมถ่อมตน ยกมือไหว้ทักทาย ตรงนี้ เมื่อต้นเทอมกับกลางเทอมจะเห็นพฤติกรรมของนักเรียนเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของความสะอาด ซึ่งปีนี้เราก็ขับเคลื่อนไป พร้อมกับนโยบายของคือ ให้โรงเรียนสะอาดหรือปลอดขยะ ซึ่งตรงนี้ ก็สามารถ สังเกตได้โดยทางกายภาพนะครับ เรามี การ เก็บขยะ หรือวิธีการจัดการขยะในโรงเรียนที่ที่ถือว่า ได้ผลค่อนข้างดีนะครับคือโรงเรียนสะอาด ตรงนี้ท่านคณะกรรมการก็สามารถดูได้โดยโดยทางด้านกายภาพนะครับ สิ่งที่โรงเรียน จะเรียนต่อไปในส่วนที่เป็นเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือ ถึงแม้ว่า เราจะทำ ปรับหลักสูตรก็ดีหรือปรับเปลี่ยนระเบียบหรือมีแนวปฏิบัติอะไรต่างๆก็ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพของครูนะครับ ตรงนี้ ในการพัฒนาคุณภาพของครูปีนี้เราเราขับเคลื่อนอย่างอย่างจริงจังโดยโดยใช้ระบบสายชั้นมาขับเคลื่อนในทุกเรื่องนะครับทั้งด้านการเรียนและก็พฤติกรรม โดย เรา จัดกลุ่ม พี แอล ซี นะครับ มีซึ่งมีหลายกลุ่ม พี แอล ซี เพื่อปรับปรุงพัฒนางาน ในกลุ่มงานหรือกลุ่มสาระ หรืองานประจำนะครับ อีกอีกอันหนึ่งก็คือ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิด นวัตกรรมเพื่อจะนำไปพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในด้านของ การเพิ่ม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนซึ่งตรงนี้ จะมีการ พี แอล ซี กัน ทุกวันทุกสายชั้นนะครับ ซึ่งกำลังขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะได้ผลเพราะว่าเราเรามอบให้สายชั้นมี กรอบความคิดในการดำเนินงานเบ็ดเสร็จนะครับ ในเรื่องของการดูแลคุณภาพของโรงเรียนทั้งทั้งด้านพฤติกรรมด้วยทั้งด้านการเรียนการสอนด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่า ดำเนินการมาในช่วง เกือบหนึ่งภาคเรียน ประเมินโดย โดย การสังเกตหรือการสอบถามก็ถือว่ามีมี คุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คงจะเรียนกรรมการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ